สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ก็คือ Rakuten Insight นะครับอ่ะก็จะมีแบบสอบถามเข้ามาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะ แต่ว่ามันยังจ่ายปกตินะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็ยังทำอยู่นะอ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็ว่างละ เพราะว่าช่วงนึงเนี่ยผมก็ไปสอบอ่าทักษะ อ่าก่อสร้างนะครับผมภาษาเกาหลีนะ อ่ะตอนนี้เนี่ยก็รอให้เขาอ่า อี พี เอส ประกาศนะครับ อ่ะโอเคเนี่ยมาดูในส่วนของการแลกรางวัลนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยผมมีเยอะอยู่นะ อ่าสี่ห้าหกอ่ามีหกช่องทางในการถอนนะครับ อ่าก็มี True Money Wallet เก้าสิบ บาทนะครับ อ่าบัตรกำนัล Tesco Lotus นะครับหนึ่งร้อย บาท อ่าเติมเงินมือถือนะครับ อ่า One to Call ก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น True Move เก้าสิบ บาทนะครับ อ่า Gift Voucher นะครับของ Lazada ก็คือสองร้อยสิบ บาท อ่าในส่วนของ Shopee นะครับก็คือสองร้อย บาทนะ ส่วนใหญ่เขาก็ถอนเข้า True Money Wallet นะครับเก้าสิบ บาท เพราะว่ามันถอนต่ำสุดละ ในส่วนของคะแนนนะครับ ทำแบบสอบถามหนึ่ง หนึ่งแบบสอบถามก็ขั้นต่ำที่หนึ่งบาทนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเราก็กดทำไป ทำให้ดูสักหนึ่งชุดนะครับ ในส่วนของการถอนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าประมาณครึ่งเดือนไหมประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอ้โหค้างสักหน่อย หรือว่าเน็ตผมช้าเนี่ย อ่ะโอเคเราก็เลือกไปนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสั้นๆนะ เราก็เลือกไป อ่า เหมือนอ่าโซเชียลนะครับ โอเค สอบถาม อืม ข้างต้นประมาณแปดนะ พอรอบก่อนเหมือนผมถอนแล้วมันไม่ได้ก็เลยยัง อันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเขียนเขาถอนก็ยังจ่ายปกตินะ แต่รอบก่อนเนี่ยผมลืมแล้วว่าผมถอนอะไร ก็เลยไม่ได้เข้าเล่นตั้งแต่ช่วงนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามันยังจ่ายปกติก็ถือว่าโอเคอยู่ เราก็เริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไร ห้าสิบนาทีให้ยี่สิบนาที อืม ไม่แน่ใจว่าเชิญเท่าไหร่ ประมาณสี่คนมั้ง โบนัสแบบสำรวจ โอ้โหยี่สิบคำถามนะ เหมือนเยอะอยู่นะ โทรศัพท์มือถือเว็บไซต์ ยี่สิบสี่อ่ะ พิมพ์อะไรวะเนี่ย อืม ตามใจตัวเองเลยนะ อ่ะ ก็ได้มาแล้วหนึ่งคะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ คะแนนก็เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะ มันก็ใช้เวลาสักหน่อยอยู่นะ แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำอีกชุดหนึ่งก่อน อ่า ชุดหนึ่งนาที อ่ะ ต่อไป อืม แต่ว่าพิจารณาซื้อรถไฟฟ้าก็น่าซื้อนะครับ แต่เราต้องรอให้มันแบตมันดีกว่านี้ก่อน ช่วงนี้แบตยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มี โตโยต้า ฮอนด้า อยู่ไหนวะเนี่ย รถไฟฟ้า เอ็ม จี วอลโว่ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ที่รู้จัก อีกอันหนึ่ง ฮุนได อืม ประมาณ แต่ว่าโดยส่วนตัวรถไฟฟ้าน่าจะถูกกว่าอยู่นะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ แพงกว่าอยู่นี่หว่า แต่ว่ารุ่นเห็นบางรุ่นก็ถูก แต่ว่าแบตนี่ไม่ถูกเลย อ่ะ อันนี้เนี่ยก็เร็วอยู่นะครับ มันแล้วแต่อัน มันก็บอกระยะเวลาอยู่ว่าตัวไหนทำเร็วตัวไหนทำจะช้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่เราควรมาเล่นนะครับ แต่ว่า เราสามารถดองแบบไอ้พวกนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าอาทิตย์หนึ่งเรามาทำหนึ่งครั้งนี่ก็จะโอเคมากเลยนะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ